มาค่ะทุกคนมาวิ่งหนีไฟกัน ไม่รู้ว่าไฟหรืออะไรค่ะทุกคนซึ่งเราไม่สามารถรู้เลย มาออกกำลังกายค่ะ มาที่จิมแล้วก็เกิดเหตุการณ์สัญญาณเตือนไฟดัง พวกเราก็วิ่งหนีกันออกมาข้างนอก อุตลุดเลยค่ะทุกคนเป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ที่พี่มาที่นี่แล้วก็ได้วิ่งหนีแบบนี้ แล้วก็มันเป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่ค่อนข้างจะตกใจมากกว่าปกติ เพราะว่าออกมาข้างนอกเราเห็นรถดับเพลิง แล้วก็รถอะไรเยอะมาก และสามีพี่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ panic ตกใจมาก เห็นไหมคะทุกคนทุกคนวิ่งหนีออกมา แต่ว่าไม่ได้ไปไหนนะคะ อย่าว่าแต่ว่ามีไทยมุงเลย ฝรั่งมุงนี่เยอะมากค่ะ เนี่ยค่ะ รถดับเพลิงเยอะมากค่ะ พี่ก็มาอยู่ในรถแล้วนะคะ แต่สามีพี่ไม่ยอมมาค่ะ ยังเดินตามถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนก็จะตอบเสียงเดียวกันว่ายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
Yeah, we better
นะคะ แต่ส่วนพี่พี่มาขึ้นรถพี่เตรียมจะออกกลับบ้านค่ะ
get away. Too close.
รถดับเพลิงก็จากที่เห็นก็เกือบ10กว่า คันนะคะ
It must be, maybe it's an air conditioner up on the roof or something.
ซึ่ง มันเยอะมากทุกคน แล้วพี่ก็ตกใจเนาะพี่เป็นคนที่เป็นไมเกรนอยู่แล้ว เวลาตกใจแล้วสิ่งที่พี่เป็น คือ
I would go up there, but I don't want to get too tight in it.
เจ็บ ที่หัวใจเจ็บที่หน้าอก แล้วก็ปวดหัวนั่นเองค่ะ เครียด พอบอกให้สามีขับรถออกไป เขาก็จะขับรถตระเวนอยู่แถวเนี้ยแหละค่ะ ทุกคนไม่ยอมไปไหนคืออยากรู้นั่นเอง เนี่ยค่ะ เห็นไหมรถก็จะเยอะมากเลย
Any idea what's
มันอันตรายนะคะ ทุกคนเวลาเราอยู่ใน
One,
ข้างใน แล้วทีนี้เวลาสัญญาณเตือนไฟดัง นะ
Dunedin Safety Harbor?
ในจะเสียงเพลงและเสียงการออกกำลังกายที่คนเยอะนะมันดังปึงปังไปหมดเลย
five, six, seven, eight,
แล้วเวลาสัญญาณดังนี่กว่าจะได้ยิน
nine.
พอได้ยินแล้วทุกคนก็เริ่มหันมามองหน้ากันว่า
ทุกคน ตื่นเต้นมากเลย
มันใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหมบางคนก็วิ่งเลย
มันเยอะเกิน
บางคนก็เหมือนแบบครั้งแรกอะไรอย่างนี้ก็จะมีอาการงงๆค่ะ ตอนนี้ก็สามีพี่ก็ไม่ยอมไปไหนค่ะ ขับรถวนดูก่อนค่ะทุกคน
อ๋อ this way is it?
กลัวก็กลัวนะคะ แต่ ก็
No, we'll get out.
I mean over there.
ด้วยความ ที่ อยากรู้อยากเห็นของทุกคนนั่นแหละ
We'll park here and walk out.
ไม่ใช่ว่าเฉพาะพี่กับสามี
Problem.
ทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็คืออยากรู้ แต่ตอนนี้เราก็เห็นเจ้าหน้าที่คลานขึ้นไปบนหลังคาแล้ว
Air conditioning unit on the roof or something.
คิดว่า น่าจะเกี่ยวกับการไฟของเขา เพราะมัน มีเครื่อง
We cannot get out here.
อบไอน้ำเครื่องอะไรเยอะแยะ เนาะ
No, I'm gonna go out like this.
แต่ ว่า ครั้งนี้เป็นครั้งที่แบบตกใจมากค่ะ ครั้งที่สองแล้วนะคะ ทุกคนก็คือมันคนที่นี่เขาจะ panic เขาก็กลัวกลัวเรื่องการ
Very careful the coming.
ลอบวางระเบิด อันนี้พูดจริง ๆ นะ คนที่นี่เขาจะกลัวมากสามีพี่เขาไม่ได้คิดว่าไฟไหม้เขาคิดว่ามีการลอบวางระเบิดเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือ ความคิดของเขาคือคิดให้แรงไว้ก่อน แล้วเราก็จะได้ระวังตัวและปลอดภัย ที่เห็นสี่คนแล้วนะคะ ที่คลานขึ้นไปข้างบนตามบันไดคือพนักงานดับเพลิงเครื่องมือครบ แต่หายไปเลยค่ะ ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน พี่ก็ถามสามีว่าจะลงวิดีโอ ได้ไหม
I can put on YouTube or not?
เขาก็บอกว่าลงได้คนอาจจะสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะพวกพี่ ก็
I hope so.
คงจะไม่ได้กลับเข้าไปออกกำลังกายแล้วค่ะ พากันออกมาแล้วค่ะ แต่ก็ยังขับรถวนอยู่ ก็คงจะออกกำลังกายอยู่แถวบ้านหรือทำสวนแล้วค่ะ คงไม่ออกมาแล้วค่ะทุกคน
Okay.
สามีบอกว่าไหนๆก็ออกจากบ้านแล้ว แวะโลสักหน่อยหนึ่งซื้อเปลือกไม้ค่ะ เพราะว่าพี่อยากได้มานานแล้ววันนี้ก็อากาศดีแล้วในโลก็คนเยอะมากค่ะทุกคน พี่รออยู่ที่จอดรถสามีพี่ไปจ่ายเงินข้างในค่ะ เพราะว่าแดดมันแรงนั่นเอง แล้วเราก็เหนื่อยเดินแล้วเนาะ ออกกำลังกายวิ่งหนีไฟมา แล้วยังจะมาซื้อของอีก เขาก็เลยเข้าไปข้างใน พี่เลยยืนรออยู่ที่ลานจอดรถค่ะ เข้าไปจ่ายตังค์เฉยๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอารถไปเอาของที่เขาสต็อกของไว้นั่นแหละค่ะ วันนี้แดดดีค่ะ แดดเยอะมากจนคนแบบออกมาจับจ่ายซื้อดินซื้อต้นไม้ ซื้อหญ้านั่นเองค่ะ อันนี้เราเข้ามาเอาหญ้าก่อนค่ะ
We need to pick the sun.
เพราะสามีพี่เขาอยากได้หญ้าไปปูหน้าบ้าน ก็ไม่ได้เอาไปเยอะเนาะ เอาไปทีละนิด เพราะเราเอารถมาคันเล็ก แล้วเราจะซื้อเปลือกไม้ด้วยค่ะ หลังจากเอาหญ้าขึ้นรถแล้วเราก็ไปเอาเปลือก
Oh, the exit over there.
ไม้ ค่ะ พี่ซื้อเพิ่มอีก 10 ถุงค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็ขับเข้าไปข้างในอย่างนี้ แล้วก็พนักงานเขาจะยกใส่รถให้เราค่ะ วันนี้ก็พามาออกกำลังกายแล้วก็มีความตื่นเต้นแล้วแวะมาซื้อของ เพื่อจะไปทำสวนต่อค่ะทุกคนค่ะ ตลกคุณสามีมากเลยนะคะ พอตอนแรกก็วิ่งรอบเลยตกใจตกใจมากกว่าเมียด้วยนะ พอออกมาได้นอกบ้านแล้วก็ไม่อยากเข้าบ้านค่ะ แวะซื้อของต่อแล้วมาถามเมียว่า เธอเก็บภาพได้เยอะไหมว่าโอ๊ยฉันก็ตกใจเหมือนกัน โดยเฉพาะเธอยิ่งทำให้ฉันตกใจ เธอวิ่งรอบเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันเนาะทุกคน เนี่ยค่ะก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ